ตามรอยตายตามละมาตามรอยตายรอยตายมีมาแต่โบราณบอกลูกหลานใจสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี ของดีๆที่เมืองใต้ทรงคุณค่ามากมายรักษาไว้ให้ดีแต่ก่อนอยู่กันสบายยุคปู่ย่าตายายวิถีใต้มากมีประเพณีวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมสอนลูกหลานให้จำปลูกฝังการทำดี
สนับสนุนรายการตามรอยใต้ โดยบริษัทจอวินิจจำกัด บริษัททุ่งสงพยากลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัด โครงการคอนโดพัฒสอนสิริ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กระจกเงาก็มีไหวซองนา ให้รู้ว่าดีเด่นเป็นชะไหน ครูอยากรู้ว่าตัวเด่นเป็นชั้นใดก็ว่าเล่ได้จากลูกศิษย์ที่ซ่อนมาวันนี้ยืนอยู่กับบรรดาเพื่อนพองซ่องเซ่ซ่องเจ็ดพี่น้องครับเตรียมการจัดงานฝ่าแดงครั้งที่ยี่สิบหกพบเพื่อนคารวะครูเชิดชูสถาบันโรงเรียนปากพนังหรือฝ่าแดง ปันตำบลเอกสมิงรถรัศนี่เป็นประธานปีนี้
ครับ
รบเมา
ครับผม
บอกว่าเตรียมการมาหลายปีแล้ว
ครับผม
และเดี๋ยวบอกที่ประชุมว่ามีการถามตามว่าให้รุ่นนี้เป็นประธานจัดงานแต่ว่ายังรับไม่ได้พอเลยครับวันนั้นครับ
คือการจัดงานฝาแดงนะครับผมต้องการให้มีความพร้อม
ครับ
ของเผื่อนได้ลุ้นกันก่อนเมื่อเรามีความพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะออกมารับอาสา
ครับ
เพื่อ เชิดชูสถาบัน
ครับ
จะทำให้มันยิ่งใหญ่เล็กเกรียงไกลเราจะต้องการจัดรูปแบบงานให้เป็นแบบอย่างของรุ่นน้องๆที่จะก้าวขึ้นมาจัดงานแต่รุ่นต้นต่อไป
ครับ อืม
เป็นการรุ่นผมเป็นเพียงสื่อกลาง ที่จะให้รุ่นผีที่จบจากสถาบันปากพนังไปแล้วได้วนกลับคืนถิ่นเก่าคือสถาบันเคยศึกษา มารวมสร้างชั้นมาพบปะครูบาอาจารย์ที่เคยสร้างท่อนมาจนได้ดีทุกวันนี้ นั่นคือกับเป็นคอนเซ็ปต์ของงานครับ
พี่น้องครับ ฝ่าแดงนี่จัดมาแล้วยี่สิบหกปีก็มีโอกาสมามั่งในบางปีไม่ได้มามั่งในบางปีอีบอกพี่น้องว่าถ้าฟัง ผู้กับเล่งในที่ประชุมเล็กแต่เดียวนี้ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมานี่เป็นการจัดงานแต่ว่ารอบนี้ที่จัดนี่อยากพบพี่พบเพื่อนพบน้อง
ถูกต้องครับโดยงานครั้งนี้เนี่ยผมต้องการให้สถาบันปากพนังโดยตั้งแต่คณะครูอาจารย์น้องๆศิษย์ปัจจุบันทุกฐาน
ครับ
สมาคมศิษย์เก่าปากพนังโดยฐานนายกสมาคมและเพื่อนผมรุ่นปากพนังสองสี่สองเจ็ดสองสี่หมายความว่าเพื่อนผมที่จบมสามรุ่นเดียวกันในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่สองเจ็ดคือเพื่อนที่จบมหกสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดมารวมกันเป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับ
ด้วยกัน
อืม
เราจะต้อนรับรุ่นพี่รุ่นน้องทุกๆรุ่นที่จะเข้าขึ้นมา คืนสู่ยาวสถาบันฟ้าแดงของเราในวันที่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปโดยพร้อมเพรียงกันครับ
อีบอกว่าที่ผ่านมานี่พวกอัพนี่มาหลายปี
ครับ
มาเกือบทุกปีว่าไปนั่นเลย
เกือบทุกปีครับ
เห็นภาพบรรยากาศ
ครับ
แล้วก็รุ่นนี้ซ่องเซ่ซ่องเจ็ดนี่บอกเข้มแข็ง
ก็ผมจะพยายามไม่ทำเป็นเช่นนั้นครับ
อืม วันนี้พี่น้องครับบอกว่าเราไปเลยภาพบรรยากาศในการรับงานบนเวทีเมื่อครั้งที่ยี่สิบห้าที่ผ่านกันมาและวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดพี่น้องครับแล้วก็บอกว่าปีนี้เราอยากจะเห็นเพราะว่าผู้ขับเลขบนเวทีเล็กแต่เดียวนี้ครูและคนหนังน้ำตาไหลพี่น้องครับว่าอยากให้ครูที่สอนอยู่ปัจจุบันได้มีโอกาสมารวมงานรวมเวทีแล้วทุกอย่างนี่ฟรีหมดเลย
ครับในคอนเซ็ปต์งานผมต้องการให้ทุกคนที่มาร่วมงานในฟรีนะครับ โดยคณะครูอาจารย์นี่ผมจะทำเสื้อทีมแจกเป็นที่เดียวกันและมาร่วมงาน
ครับ
นะครับโดยจะสร้างโต๊ะจีนเจ้าดังของเมืองนครนะครับมาบริการผมจะมีเครื่องดื่มทุกอย่างฟรีนะครับมีสุราให้ฟรี
ครับ
นะครับแล้วก็ ของศิษย์รุ่นผมมันก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันจะรู้ว่ารุ่นที่เป็นเจ้าภาพคือจะใช้เสื้อสีขาวเหมือนกันทั้งรุ่น
ครับ
ครูจะใช้เสื้อสีชมพูเหมือนกันทุกรุ่น
ครับ
ครับแล้ว รุ่นพี่รุ่นน้องที่มารวมงานปากพนังฐานใดก็ตามนะครับที่ฐานสนับสนุนทุนการศึกษามอบทุนการศึกษาให้โรงเรียนนะครับผมจะแจกเสื้อฟรีหนึ่งตัว
ครับ
แล้วเรียนเชิญฐานใช้งานเพราะในงานถ้าฐานบริจาคเกินร้อยสองร้อยสามร้อยให้ทุนเงินทุกบาทต่างๆนะจะตกถึงกับสมาคมศิษย์เก่าปากพนังและโรงเรียนปากพนังเพื่อใช้ในการบริหารจัดการศึกษาให้เป็นเลิศ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไปครับ
พี่น้องครับมาถึงว่าข้าวนี่คือสองสี่สองเจ็ด
ครับ
เรียกชายได้บริการ
ครับ ครับ
ห้ามหนัง
ห้ามหนัง
ห้ามกิน
ห้ามกินครับ
ต้องบริการคนอื่น
บริการครับ
ครูโรงเรียนปากพนังคือสีชมพู
ครับ
คนที่มารวมงานรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนบอกก่อนหน้านี้ครับข้อเพียงแต่ว่าให้พาหัวใจมาใส่เสื้อสีฟ้า
ครับ ครับ ฐานบริจาคเงินทำทุนการศึกษาแก่น้องๆของปากพนัง ฐานจะรับเสื้อสีฟ้าของสถาบันปากพนังฟรีหนึ่งตัว
ครับ
ครับ
ตอนนี้ที่สำคัญพี่น้องครับอีบอกว่าการประกาศศักยภาพของซ่องเซ่ซ่องเจ็ดเราเพียงต้องการจะบอกว่ามาครั้งนี้เผื่ออีมากราบครูบาอาจารย์อีมากราบผีมาพบเพื่อนและมาเล่น้อง กองทุนวันนี้ตั้งขี้รังขุดเอาไว้รองรังเอาไว้ที่ไล่เส้นมาเร็ว
ครับ
เรียกว่าพร้อมมากเร็ว
พร้อมครับ ผมมีป่าไม้ที่จะมอบเงินให้กับสมาคมศิษย์เก่าและโรงเรียนปากพนัง
ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ ที่พี่ๆน้องๆที่มารวม ในงานฟ้าแดงปีห้าแปดในครั้งนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวว่าพร้อม
พร้อมครับ
วันนี้เราบันทึกเอาไว้รอบเรกการเตรียมการรอบหน้าจะตามมาท้ายตามรอยตายเผื่ออีบอกว่าวันนี้ปากพนังพี่น้องครับการที่เดินทางมาร้อยว่าปีมีลูกศิษย์เต็มบ้านเต็มเมืองมีถึงรัฐมนตรีเราค่าเตนายกรัฐมนตรีวันนี้ที่ไม่มีที่นะครับเรามีครบหมดเลยพี่น้องครับเป็นตำรวจเป็นทหารครูบาอาจารย์ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมวันนี้พี่น้องครับโม่เราเล่หน้าตาเลยอย่างเล่เด็กๆวัยรุ่นกันอยู่เลยแต่พี่น้องครับทุกคนตั้งใจนับรายชื่อกันมาทุกคนวันนี้มีความพร้อมในการเตรียมการจัดงานเบอร์โทรที่ขึ้นเอาไว้หน้าจอนี่ปากเผื่อนซ่องเซ่ซ่องเจ็ดส้มทบทุนมาได้ อีบอกพี่น้องว่ามีเงินมาช่วยเงินมีแรงมาช่วยแรงไม่มีเงินไม่มีแรง ปีนี้ฟ้าแดงครั้งที่ยี่สิบหกโม่เราจะมายืนพนมมือไหว้เพื่อนผีครูอาจารย์สำคัญพี่น้องครับบรรยากาศค่ำคืนนั้นเราจะมาถ่ายทอดสดให้พี่น้องที่เป็นศิษย์เก่าปากพนังที่ไม่สู้มาพอเชื่อแล้วคุณอาจจะไม่สู้มา
ครับ
แต่มิ่งอยากให้มาใช่ไหมครับ
ผมจะเรียนเชิญน้องๆที่ไม่เคยมาปากพนังนะครับน้องมาแล้วประทับใจ
ครับ ครับ
พี่ๆนี่ก็มาอยู่แล้ว
ครับ
น้องๆที่เพิ่งจะไปไหมไหมเพิ่งทำงานใหม่ๆน้องไม่ต้องกลัวน้องมาเลยรุ่นผีปากพนังสองสี่สองเจ็ดจะเป็นสื่อกลาง
ครับ
ให้น้อง มาพบครูคารวะครูเชิดชูครู
ครับ
เชิดชูสถาบันของเราที่เราได้ศึกษามาให้เราได้มีวันนี้ก็เพราะสถาบันปากพนังฟ้าแดงของเราครับเรียนเชิญครับ
พี่น้องครับ วันนี้กับตามรอยตายบันทึกเอาไว้เบอร์โทรที่ขึ้นเอาไว้หน้าจอนี่เป็นเบอร์ของกลุ่มของกรรมการจัดการปีนี้รวมบริจาคได้ได้ได้เรายังต้องเตรียมงานกันอีกหลายรอบวันนี้บันทึกเอาไว้ฝากพี่น้องชาวนครท่านผู้มีเกียรติที่เล่นรายการตามรอยตายทั่วประเทศว่าถ้าจะมารวมงานนี้เป็นศิษย์เก่าปากพนังก็เพียงแต่ว่าให้พกว่าใจกันมาเมื่อเราจะรวมกันคารวะครูพี่น้องครับ
สังคมดีเราไม่มีขายถ้าอยากจะได้แล้วช่วยกันทำเอาสิ มีแรงเอาแรงมาแบ่งปันใครมีเงินจัดสรรมาช่วยกันเต็มที่ ไม่มีเงินและไม่มีแรงถ้าไม่มีเงินและไม่มีแรงลงทุนได้ไม่แพงส่งแรงใจมาสิ สะท้อนภาพแลกเปลี่ยนเรียนรู้บรรพชนเหมือนครูผู้สืบทอดวิธีทุกคำพืชร้อยแปดภูมิปัญญาช่วยสืบสานเจตนารวมค้นหาวันนี้ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปให้ลูกหลานเหลนไทยนำรอยใต้ร่วมชีวีตามรอยใต้ตามละมาตามรอยตายรอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานช่วยสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี